กันมะเร็งเต้านมโลก ซึ่งมูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับกรุงเทพมหานครและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม ตุลาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งเพื่อกระตุ้นเตือนและสร้างความตระหนักให้ประชาชนและสังคมเห็นความสำคัญของมะเร็งเต้านมซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยที่สุดในสตรีทั่วโลก โดยปี สองพันยี่สิบ มีผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมรายใหม่ สองล้านสามแสนคน และเสียชีวิต หกแสนแปดหมื่นห้าพัน คน สำหรับประเทศไทยมีผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมมากที่สุดมีผู้ป่วยรายใหม่กว่า สองหมื่นสองพัน คนต่อปี และเสียชีวิตกว่าแปดพันคนต่อปี
และอุปกรณ์ที่มี ปีปีหนึ่ง มีผู้หญิงถึง
ทั้งนี้องค์การอนามัยโลกตั้งเป้าที่จะลดการเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมร้อยละ สองจุดห้า ต่อปีเพื่อป้องกันการเสียชีวิต สองล้านห้าแสน คนระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสี่สิบ หากมีการตรวจพบตั้งแต่แรกมีการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสมและรวดเร็วจะสามารถรักษาได้ทันท่วงที
ส่วนหนึ่งของการ
โอกาสนี้ทอดพระเนตรภายในรถเอ็กซเรย์เต้านมสามมิติของหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ของมูลนิธิประกอบด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมสามมิติหรือเมมโมแกรมและเครื่องอัลตราซาวด์ที่ใช้การอ่านผลควบคู่กันเพื่อดูความผิดปกติในเต้านมอาทิก้อนเนื้อแคลเซียมความสมดุลของเนื้อเยื่อผิวหนังและถุงน้ำซึ่งหากคัดกรองหาความผิดปกติและพบสิ่งผิดปกติแต่ไม่เป็นอันตรายหรือก้อนเนื้อเริ่มต้นจะนัดติดตามผลทุกหกเดือนหากพบก้อนเนื้อที่สงสัยจะส่งไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลที่ใช้สิทธิการรักษา แล้วทอดพระเนตรการจัดแสดงนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมอาทิขั้นตอนการตรวจเต้านมด้วยตนเองอาการและการป้องกันมะเร็งเต้านมปัจจัยเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านมที่เปลี่ยนแปลงได้และเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ในการนี้พระราชทาน Balancing Bra แก่ผู้แทนผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและนายแพทย์สมยศดีรัศมีประธานมูลนิธิกาญจนบารมีเพื่อเชิญไปมอบแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศโดย Balancing Bra เป็นผลิตภัณฑ์ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีทรงออกแบบสำหรับผู้ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมภายใต้โครงการ Princess Collection โดยมูลนิธิกาญจนบารมีซึ่งแบรนด์สิริวัณณวรีร่วมกับวาโก้จัดทำผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิชุดชั้นในเสื้อผ้าหมวกและกระเป๋าเพื่อหารายได้สนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศของมูลนิธิ ทั้งนี้ประชาชนสามารถรับบริการตรวจคัดกรองได้ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ตามพื้นที่ในเขตต่างๆของกรุงเทพมหานครโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook มูลนิธิกาญจนบารมีและกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัย